นะครับมี Facebook ท่านหนึ่งนะชื่อว่า Facebook ของคุณพี่พรทิพย์ได้ออกมาโพสต์นะครับผมถ่ายรูประหว่างที่เสื้อเหลืองนั้นกำลังกรอกชื่อกันอยู่ฮะกรอกชื่อบอกว่ามารับเงินกันมารับค่าจ้างกันแล้วก็กลับบ้านกันนะฮะทำหน้าที่เสร็จก็กลับบ้านกันไป สิ่งเหล่านี้ครับผมนะฮะ เราก็ไม่อยากจะปรักปรำว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเขาทำแบบนี้ ขนาดนี้เลยเหรอเขาลงทุนขนาดนี้เลยเหรอใช้เงินมหาศาลแล้วเงินเหล่านี้มาจากไหน นะครับเงินเหล่านี้มาจากไหนฮะ รัฐบาลเอาเงินจากไหนอะถามว่ากระเป๋าของพลเอกประยุทธ์หรือไม่กระเป๋า ของสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่หรือเงินของใคร มันก็ต้องเป็นเงินของภาษีของประชาชนนะครับ ตรงนี้ต้องมีการตรวจสอบนะครับผมบอกได้เลยว่าตรงนี้ต้องมีการตรวจสอบให้มากกว่านี้ครับผมนะฮะ เป็นอะไรที่ว่านี่ฮะ ผมก็ยังงงว่าทำไมผู้คนถึงออกมาเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้ทุกจังหวัดเลยครับตอนนี้ทุกจังหวัดตอนนี้มี คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ ก็สวมลงเข้าไปด้วยนะครับผมบอกว่าจะ